Double kill.
เมื่อผมสุ่มเจอ กระเทยปากแซบเป็น
เย็บทำไมอีสัตว์
ขอบคุณนะ
ไงไปดูกันจะปั่นแค่ไหน
อ่ะอีเหี้ยนี่พอกูมาด่าด้วยหมีปิดไมค์อีควาย ยาอ่อน เปิดไมค์ใหม่ในอีเบอร์สี่ดอกทองก็ได้แม่งดอกสัตว์
First blood.
พบศัตรูแล้ว
เปิดไมค์แล้วบอกว่าช่วยด้วยเปิดไมค์อีเบอร์สี่กูจะชุบ เปิดไมค์ออกมาสิ เปิดไมค์มา โอ้ ยดอกทอง